ให้ฟังเดี๋ยวให้ฟังแต่เมื่อกี้ได้ฟังกันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามา
เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันครับผมสนองนี้ให้แฟนเพลงเลย
หาอะไรกินกันที่ เซ็นทรัลโคราชกันนะคะ
นะครับฝากไว้ด้วยเด้อปลายเดือนเอ้ยต้นเดือนมกราได้ฟังแน่นอนนะครับผมขอบคุณครับ
ช่วงนี้เขามีกิจกรรมนะ มีนี่ ไหทองคำฟู้ดแฟร์นะคะ มีร้านอาหารเพียบเลย
ไม่ไปไหนนะ
แบบอาหารแบบเยอะมาก น่าทานมากเลยค่ะ นี่ดูสิ แต่ละร้านแบบ อื้อฮือ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ มีหลากหลายร้านมากเลยนะ แบบ โอ้โฮ เยอะมาก น่าทานทุกร้านเลยค่ะ นี่ร้านนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย เป็น พวก อันนี้เป็นร้านอาหารใต้ แกงใต้นะคะ นี่ แล้วถัดมาก็จะเป็น อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไร อะไรปูดองอะค่ะ ปู อ่องปู ขออภัยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อมีข้าวหลามด้วยเดี๋ยว
พี่น้ำต้องไปแล้วค่ะ
ซื้อข้าวหลาม
ขนม ผลไม้ชุบน้ำตาล พอออกมาแล้วก็จะแข็งๆ นี่ ของน่าทานเยอะมากเลยนะ ลองไป เที่ยวชมกันได้นะคะ ช่วงนี้เขามีงานนะ แล้วก็มี ศิลปิน วงไหทองคำมาร้องเพลงให้ฟังกันด้วยนะคะ
เอาล่ะ
ศิลปินเขาจะมาประมาณ
ยิ้มสวยๆหล่อๆกันเลย
6 โมงเย็นนะคะ
เออ
ตอนที่เราไปก็
สามแช่
มี นักร้องมาอยู่ค่ะ
ขออีกหนึ่งท่าได้ไหมเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อันนี้เดี๋ยวเราพา เดินชมกันก่อนนะนี่ อันนี้ร้านหมูกรอบนี่
แล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปเดินแล้วนะคะ
เดินมา เรื่อยๆเลยค่ะ มันมีหลายร้านมากเลยแบบเยอะน่าทานบอกไม่ถูกเลยค่ะ
แต่ละบูธเนาะ
เพียบเลย
ได้เลยได้เลย
นี่ อันเนี้ยทุเรียนแบบน่ากินมาก ทุเรียนศรีสะเกษก็มีนะ แต่ไม่รู้ว่าศรีสะเกษแท้หรือเปล่านะคะ อ่ะ มา หิวน้ำเรามาซื้อน้ำกันก่อน เอาน้ำลำไยแก้วหนึ่ง
เอาลำไย แก้วหนึ่งค่ะ
น้ำลำไยแก้วละ 50 บาท
อ๋อดีจังเลย
เติมรอบ2ได้ด้วยนะ เจ้าของร้าน
นู่นนู่น
อันนี้
บอกว่าแบบ
น้ำปลาร้าอยู่นี่
แคบบัวถุงเท่าไหร่อะคะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถุงละ100อ่ะแล้วแคบหมูล่ะคะ
ชงดื่ม
เขาบอกว่าเขาทำเอง
เหมือนกัน
เขาก็เลยแบบเติมได้ อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อมีน้ำพริกด้วย
ร้านแคบหมู แคบวัวก็มีนะ
อ๋อไส้อั่ว
ถุงละ 100เมื่อกี้
นี่
โอ้
อันนี้ก็
ในห้างประจักษ์ชัยเนาะนี่
มีน้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลากหลายเยอะมากเลยเข้าไปเที่ยวชมก็ได้นี่
ยำตรงนี้ด้วยพี่ดิแม่ค้าทำเองเลยนะ
อันนี้ก็
เฮ้ย
มาแล้ว
ยำเองเลย
สุดยอดเลย
เวทีไห
จัดไปจัดไป
ทองคำแฟร์
มีให้เลือกดิพี่ดิดเอาอะไรดี
นี่ พี่
จะได้หายเหนื่อย
ไอ้มีระยำให้พี่กินไหมสัก
วันนี้ก็
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
จะเป็น
นี่
ยอม
ศิลปิน
ยำเล็บมือนางยำหมูยอ
นี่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 คนนี้ศิลปินเนี่ยค่ะ
ยำกุ้งสดกุ้งสุกมีหมดเลย
นี่ อันนี้เขาลงมาแล้ว
ยำรวมไหม
อันนี้เขาอยู่บูธ
รวมได้
รวมได้
พี่ดิดเอาไหม
ปลาร้า
โอ้โห
สักยำหนึ่ง
ไหทองคำ นี่
จะดีนะ
มันจะดีว่าน้ำปลาร้าไหทองคำนัว
ถ้าจะดีเหรอ
อันนี้ก็
ขนาดไหนแซ่บขนาดไหน ต้องลองชิม
แบบ
ต้องเจอ
ใช่แล้วเดี๋ยวให้แม่ค้าสาวสวยยำรอไว้ก่อนระหว่างนี้ไปทัวร์ร้านอื่นกัน
เยอะค่ะ หลากหลายเลยอันนี้ เขาก็ ลงมา
ครับขอบคุณเลย
ต่อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อุดหนุน
สู้ๆนะ
หรือว่าลงมาแนะนำร้านค้า ว่าร้านนี้ร้านอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มา ร้านต่อมาเป็นร้านของคุณตั๊กแตนชลดาค่ะพี่เดช
นี่ รู้จักไหมคะ
ตั๊กแต
ศิลปินนี้
น
ใช่สาวบางโปรเตอร์จริง
ชื่ออะไร
ทีเด็ด
ๆ
เขาร้องเพลงเพราะมากนะ
ที่แบบขูดชีส
เคยฟังกันไหมคะ
เข้มข้นมาก
ช็อกโกแลตแบบนี้ใช่
ไอ้เมื่อที่แล้ว
นี่ไงเขาบอกว่าเข้มมากนอนไม่ได้เลยนะกินวันนี้หลับพรุ่งนี้
อันนี้เป็น ร้านของตั๊กแตนชลดานะ
ป้าไอ้กาดหัวนอกเลย
เข้มข้นมากพรุ่งนี้พี่ดิดมีงานเช้าไหมล่ะ
นั่นแหละ
ใช่
ถ้ามีต้องจัดแก้หนึ่ง
ไม่เป็นไรงั้นผมไม่นอนก็ได้ทีนี้
อันนี้เราก็ ถ่ายรูปแบบ
ไม่ต้องนอนไปเลย
ใกล้ชิดมากเลยค่ะ
เริ่มต้น39 บาท
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็เราซื้อปลาร้าไป
นี่เดี๋ยวให้พี่ดิดรีวิวเลย
3 ขวด 100นะคะแถม1ขวดขวดเล็ก
เป็นไงพี่ดิด เข้มข้นไหม
นี่
ผมตามล่ำลือครับ
เข้มข้นมาก
น้ำปลาร้าไหทองคำ
เข้มข้นแบบ นอนไปที่นี่เลย
นี่
แซ่บแต่แม่ครับอร่อยมากแล้วก็ละมุนนะ
ไหทองคำ 3 ขวด 100แถมขวดเล็ก
นี่
แม่ลองแม่
นี่
เราได้กันแล้ว
ต้องลอง
ศิลปิน
อร่อย
เดี๋ยวเราก็
ที่ร้อง
นี่
ไปเดิน
อะไรนะ
ชิมชีสด้วย
ดูกัน
ผู้บ่าวขาย
ชีสข้าวบัวใช่ไหมคะ
เสื้อปุ๋ย
ศิลปินคนนี้รู้จักไหมคะ
อร่อยใช่ไหม
ละมุนเข้ากับความหวานมันตัดความหวานพอดี
ร้องเพลงเพราะมากเลยนะดังนะ
มันตัดกันเนาะความนัวหวานๆนะคะนิด
แล้วก็อันนี้ร้านตั๊กแตนชลดา
ไปเดี๋ยวเรา
นึงเค็มๆนิดนึงอร่อยมากนะคะร้านนี้
เดินไปดูกันต่อว่ามีอะไรทานบ้าง
ของพี่ตั๊กแตนร้านด้านข้างก็ของพี่ตั๊กแตนค่ะพี่ดิดกุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้ก็มาอุดหนุนร้านนี้กันอยู่
นะคะ
อันนี้คือทีเด็ดครับ
ร้านของตั๊กแตนชลดา
ทีเด็ด
อันนี้คือทีเด็ด
มีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็มีแมงกะพรุนหัวกระสุนด้วย
ขาย โอ้โหแมงกะพรุน
ใหญ่มาก
ไปกันต่อ
ด้วย
ใช่แล้ว หอยนางรมก็มีนะตรงนี้
นี่อันนี้ก็จะเป็นร้าน
กุ้งดองนะคะปูดองเกาหลีก็มี
เขาเรียกว่าอะไรอะบ๊ะจ่าง
แต่ทีเด็ดของ นอกจากพวกนี้นะครับมันจะมีทีเด็ด
ลูกละ60 บาท
ทีเด็ดของ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ถ้าน้ำจิ้มนี่
เราก็เดินดู
ค่ะ
ไม่ทีเด็ดนะของนี้ที่สุดที่อาจารย์ความ
เยอะมากเลยค่ะร้านค้าแบบ เยอะ หลากหลายเพียบเลยค่ะ
มันต้องแบบกุ้งเนาะของต้องสดน้ำจิ้มต้องแซ่บนะคะ
น้ำจิ้มถ้วยนึงใส่
นี่ ลองมาเลือกซื้อ
ด้วยครับ
แต่ชงดื่มพี่จะชงดื่ม
เลือก ชิมกันได้นะคะ
อันนี้ไม่ได้เสียงดี
ได้
อันนี้ก็จะเป็นข้าวหลาม
ทุกอย่างใส่แก้วครับแล้วก็
เราอยากกินมากเลยไม่ได้
แข็งแล้วก็
ดื่มเลย
กินนานแล้ว
ได้ครับ
ครบเลย
ข้าวหลาม อันนี้เราขายกระบอกละ 25 บาท
นะคะเดี๋ยวเราตามกัน อันนี้ที่กินคนเดียวเนาะ
4 กระบอก 100 เราก็จัดมาเลย
อาหารอร่อยใครบอกว่าหาของแซ่บๆมาร้านได้
4 กระบอก 100
ครับ
เอาเขามีข้าวเหนียวสี
พี่ตั๊กแตนชลดานั่นเองนะคะ
ใครขาดพวก
ขาวกับ ส
เครื่องดื่มครับ
ี ดำนะคะ
ชาพวกอะไรต่างๆก็
เราก็มา 2สี
เออ
มีร้านนี้
เลย
อันนี้ได้
ครับ พวกชา
เลยชาใช่ไหม
กระบอกละ 25 บาท 4กระบอก
น้ำ
ไม่ชาชักอะไร
100ค่ะ
น้ำหมักอะไรอย่างนี้ใช่
พวกนี้
อันนี้แม่ค้าก็ทุบแล้วทุบให้มันแตกนิดนึงจะได้กินง่ายนี่อันนี้เราได้แล้ว
ไหม เก๊กฮวยหรูอะไรพวกนี้เนาะได้เลย
ชอบแม่ค้า
4กระบอก
หัวเราะดีชอบ
นี่
ถ้าจะได้ยินข่าวเธออยู่ตรงนี้นะ
ได้มาแล้ว โอเค
แค่
อันนี้นี่
ข้างในก็มีความสุขแล้วใช่ไหม
ครัวคุณต๋อยเจ๋ง
ตัวคุณก่อน
เห็นแม่ค้าสวยก็ดีใจ
นี่
ดีใจ
มา
แค่ไม่ยืนก็ happy แล้ว
เราไปกันต่อ
ถามไม่อยู่แล้วทีนี้อ้าวแกงใต้เลยได้พี่ดี
อันนี้
สวัสดี
อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ
รอยข้าวแกงใต้ค่ะเขามีน้ำยาหัวปลาหมูฮ้อ
ถังหลูลู่ หรือหลูลู่ถังเนี่ยแหละค่ะ จำไม่ได้
อ๋อ
แกงไตปลาก็มีนะแกงคั่วปลาดุกแกง
ลูกสาวชอบกินอยู่ตอนเด็กๆนี่อันนี้อ่องปูนา
เยอะแยะมากมาย
ร้านนี้อ่องปูนา
ผมมาจากชุมพรเลยใช่ไหมครับ
มาเลยจากชุมพรบึกรถมาเลย
อันนี้ พี่เขาก็มาแนะนำ
สดๆเลย
ฝนตกไหมครับ
ร้านค้า
ชุมพร
ที่มาออกบูธ
ตกนะ
นี่
เองเลย
เองเลยครับ
มาเดินดูกันนิด
รับประกันความสดเนาะมีพร้อมทานแบบนี้ด้วยนะพี่
พริกนี่ปลูกเองเลย
ไป
ดิราดข้าว 70 บาท
กันต่อค่ะ นี่
70 บาท
70 บาท
หมูกรอบ
ราดข้าว 70สั่งได้เลยจะกินอะไรบอกได้
น่ากินมาก อื้อฮือ
ราคาดีมาก
อาหารใต้ ผม
รับคนละครึ่งด้วย
ไป
มีสแกนมีอะไรครบไหมครับคนละ
มีครบหมด
เรา
ครึ่งด้วย
เลยตัวจริงเรื่องอาหารใต้ต้องร้านนี้นะคะ
ก็เดินไปต่อซ้ายขวามีของขายเพียบเลยนะคะ
ที่เด็ดเลย
109ที่เด็ดเลย
เดินไม่ถูกเลยไม่รู้จะเข้าซอยไหนดี
เอามาส่งตรงถึงโคราชเลย
ถูกต้องจากชุมพรมาโคราช
นะครับขนมาจากใช่ใช่นี่เราถึงบอกว่างานไห
ดีมาก
เขาก็จะมีให้ชิมกันด้วยนะ
ทองคำแฟร์เนี่ย ขนกันมาตั้งแต่เหนือยันสุด
ลองชิมแล้วถ้า
โอ้โห
ใต้เลย
ทุกภาคมา
รสชาติถูกปาก
ใช่
อยู่ที่นี่แล้วนะคะครบจบที่เดียวแซ่บกันได้ตลอดทั้งงานนะคะขอบคุณนะคะ
เราถูกลิ้นเราก็ไปซื้อกันได้ นี่ อันนี้
ฝั่งนี้ พี่เคยทานไหมอ่องมันปู
ก็จะเป็นพวก ทะเลดองนะคะ
อร่อยมากนะ
ยังอันนี้ออก
นี่ อันนี้เราอยากกิน
มันจะออกมันๆ
ครับขอบคุณครับ
มันๆนัวๆลองชิมได้เลย
นะ
ปูอัด
อันนี้กินกับเกลือคือว่าตัก
ยำสลัดอันนี้เขาขายกล่องละ 60 บาท
ครับผม
2 กล่อง100เราก็จัดมาเลย 2 กล่อง อันนี้เราก็เลือก
อันนี้จากภาค
ว่าเราจะเอากล่องไหนดี
อ่ะเดี๋ยวนี้ถือให้
เหนือ
นะ อ่ะ
พี่ดิดลองชิมเลยอร่อยจริง
มันก็จะมี ปูอัดที่แบบฉีกเป็นฝอยๆ
กินกับข้าวเหนียวนี่คือยิ่งแบบแซ่บเลยนะ
แล้วก็โรยหน้าด้วยน้ำสลัดแล้วก็ไข่กุ้ง
มันจะนัวมากเนื้อจะครีมมี่มากๆหอมเนาะหอมมันปูใช่ไหม
น่าทานนะคะเคยซื้อกินแล้วอร่อย
ปกติอ่ะเขาจะแบบใส่มันปูน้อยแล้วก็ใส่ไข่เยอะแต่ว่าร้านเนี้ยมันปูล้วนเลย
อันนี้เราก็จัดมาเลย 2 กล่อง อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นพวก ปูอัดเป็นแท่ง
<laughs> หมดกระดอง
ๆ นี่อันนี้เราก็เลือกหยิบมาเลย
พี่ดิด โอ้พี่ดิดใจเย็นกระดองกินไม่ได้นะจ๊ะ
แล้วแม่ค้าก็ใส่ถุงแล้วเราก็
ได้
จ่ายตังค่ะ
โอ้โห อ่องมันปู
เดี๋ยวหยิบตังค์แป๊บนึง
นะคะอร่อยจริง
โอเคได้ตังค์แล้ว
รับประกันความอร่อยเลยร้านนี้นะคะ
2 กล่อง 100 บาทจ้า กล่องละ 60 บาทนะคะ ได้แล้ว ไปกันต่อค่ะ
นี่เราอยู่
อันนี้
นี่
โมจิครีมชีส
ดังใน TikTok เลยนะเนี่ย
อันนี้
ดังมากดังมาก
ใช่ไหม
เรา
ร้านดัง
กินหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเติมกัน
เขาบอกว่าตัว
ขอบคุณครับ
ให้
มีของหวานให้พี่ลองชิมด้วย
ผมก็เกรงใจเลย
เรากินน้ำหมดแล้วนะ
เด้อ ขอให้
อันนี้เรากำลังจะกินน้ำให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
ร่ำรวยขายดีขายดีกินไปก็ได้
เพียง
เติม อ่ะกล่อง
ลำไยสด
อันนี้ My Strawberry
ของหวานด้วย ช่วยกันกิน
ใช่แล้ว
เยอะ
ให้หมด
ไมสตรอเบอรี่เขาจะมีเป็นนี่โมจิครีมชีสค่ะพี่ดิ
เราจะได้ไปเติม
ครับ
อันนี้เลยตัวนี้เลยครีมชีสแน่นๆนะคะแล้วก็เป็นมันหมูลูก
เติมฟรีนะคะแก้วละ 50 บาทนะ เติมได้ 2 ครั้งอ่ะก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
เป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล
แก้วก็แก้วใหญ่อยู่นะเขาทำจากลำไยสดด้วยนะ
แล้วก็มีสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตด้วย อร่อยมาก
ไม่ใช่ลำไยอบแห้งนะคะทำจาก
พี่ดิลองลองนะคะ
สีก็สวยงามมาก
ลำไยสด
สวยมากสดมากเขาคัดผลไม้มาแบบ
เลย
นี่
ดีมากเกรดเอเลย
ไป เติมเลยค่ะ
ผมก็ดูใน TikTok นะที่เขาทำ
รอบที่ 2จ้ะเติมฟรีค่ะ
ยากนะทำยากมากเลย
เติมฟรีได้1ครั้งนะ ครั้งแรกเราซื้อ 50 บาท
จริงๆไม่รู้ว่าของจริงมานะคะก็ของ
ครั้งที่ 2 เราก็ไปเติม นี่
แต่นี่ของจริงนะ
ที่
เป็น
คนขายเขาก็น่ารักมากเลย
ของจริงด้วยเนี่ย
เขาก็เติมให้เรา
นี่เป็น จริง
นี่
น่าทานมากแต่ว่าร้านเขาไม่มีแค่นี้เขามีโซนนู้นด้วยค่ะ
ก็คืองานน่ะมันเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 เขาก็บอกว่าลำไยมาแค่วันเดียว แต่ลำไยที่นี่
ชื่อได้เลยมาร้านนี้
อยู่ทุกวัน
นี่ เมื่อกี้เราซื้อไปแก้วหนึ่ง50
<laughs> เขาแซว
บาทแล้วเติมได้รอบนึงนะ
อันนี้ก็
คุ้มมากเลยนะ เขาบอกว่าที่เติมได้เพราะว่าเขาว่าทำเองเป็นลำไยของเขาเอง
ผู้เชี่ยวชาญด้านสตรอเบอรี่เลยนะ
เราก็มาชิม
เชี่ยวชาญอันนั้นสตรอเบอรี่เกาหลี
ดื่มน้ำชื่นใจอ่ะ
ไซส์ใหญ่แบบนี้กล่องละ 200นะคะถ้ามีโปรมี 200
มันหวานแบบ อร่อยอะค่ะ บอกไม่ถูกอะมันต่างจากลำไยอบแห้งอะค่ะ
ขนมเปี๊ยะค่ะ
อันนี้เราก็มาซื้อ
ไส้ทะลักพี่ดิดดูสิ
สวัสดีครับ
ลูกชิ้นปลาภูเก็ตกันค่ะ
ไส้แน่นมากร้านฟินฟิน
อันนี้ลูกชิ้นปลาทำจากปลา
เห็นไส้ก็กลัวแล้วอ่ะ
เย
ปลาทะเลอะค่ะ น้องเขา
สังคมอีกแล้วจะบอกว่าร้านที่มาในงานเนี้ยไม่เอากำไรเลยนะ
บอกชื่อปลาอยู่เราจำไม่ได้ กล่องละ 260 บาทนะคะ
เอาสังคมกันหมดเลย
ส่วนอันนี้
นี่ร้านฟินฟินเขาไส้แน่นแบบนี้แล้วก็เอกลักษณ์เขาคือแป้งบางไส้แน่นนะคะเริ่มต้น
มันจะมีลูกชิ้นปลา แบบเป็นรักบี้ มันจะมีตามไซส์ S M L อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
99 บาท โอ้
เราก็เอาไซส์เล็กไปเหมือนกันเพราะว่า
ราคาดีมากมีให้ชิมด้วยใครอยากลองชิม
ซื้อหลากหลาย ถ้าซื้อเยอะไปเดี๋ยวเราจะกินไม่หมดค่ะ แล้วก็มีปลาเส้นก็มีนะแต่เราไม่ได้เอา
แค่ไส้ก็บอกว่าหวานแล้วแต่ขาย 99
เราเอาอันนี้ นี่
เออ โอ้โห
ไซส์ S
และขายดีมากร้านนี้ร้านดังใน
60 บาท
TikTok มาอุดหนุนกันได้นะคะ
60 บาทได้ประมาณ 6 ลูกมั้ง ตกลูกละบาทมั้ง
ฟินฟินใช่แล้วขอบคุณนะคะ
เอ๊ยไม่ใช่ขออภัยค่ะ ตกลูกละ 10 บาท
พี่ดิกลองอ่านชื่อร้านนี้เออ
อันนี้เขาก็จะ ให้แล้ว
อันนี้ซื้อร้าน
ไม่แน่ใจนะว่ากี่ลูก
บัว
อันนี้เขาทอดเสร็จแล้ว
เขาคัดไซส์ให้แล้วจะเป็นอันนี้คือมหาชัย
คือเขาเอาไปแล้วเขาก็ทอดให้เรา แล้วก็อันนี้มาร้านนี้เลย มาร้านมีร้านถั่วทอด
ใหญ่จริง
อันนี้จะเป็นเม็ดบัวอบนะคะ
อันนั้นปลาทูหรือปลาฉลามครับ
ถุงใหญ่เนี่ยถุงละ
กันเลย
อันนั้นปลาทู
500ถุงเล็กถุงละ 200อันนี้เราลองชิมแล้วจัดมาเลยค่ะ
พี่แม่ปลาทูธรรมดา
ถุงละ500จุกๆเลยค่ะ
ปลาทูใหญ่มากจริงๆแล้วก็อร่อยมากค่ะ
อันนี้ดาราเขาก็ มา
น้ำลายไหลแล้วพี่ดิ
ชิมบ้างที่ซื้อมาแนะนำ
ถ่ายรูปหน่อย
ที่บูธอะค่ะ
นี่
แต่ละบูธ
บ้านปลาทู มาเลยพี่ดิด้านนี้เลยจ้ะ
นี่ นี่
บอกลูกว่าภูเขา เอ้านะฮะยาวเฮ้ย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  โอ้ยเอวดีกันเลยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบเอ้าสาวเสื้อเอ้ยบ่าวเสื้อปุ๋ยซื้อหน่อยยาวได้ลูกพี่นะมา เอาพอมา วันนี้เมียห้องไห้ อยู่ใต้ฝ่าห่มเพลงเก่า เพลงใจ ลูกเต้า ให้เห็น น้ำตา บ่ได้ เก่า เพลงใจ ลูกเต้า ให้เห็น น้ำตา บ่ได้ บาปเธอลูก จนบ่มี คำอธิบายเป็นอย่างน้อ ก็จะห้องไห้ หันมายิ้มใส่บอกลูกว่าภูเขาตา หันมายิ้มใส่อยากอายลูกเห็น น้ำตา ว่า แดนเซอร์กิติมศักดิ์สีเสือสีชมพูนี่สุดยอดที่เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่าน ครับผม อ้าว ขออนุญาตอีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับ บอกเพลงนี้เป็นก่อนที่จะมาเป็นผู้บ่าวเสื้อปุ๋ย มีเพลงนี้มาก่อนเป็นภาคแรกนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า หน้าตาบ่ผ่านครับผม อ้าว Right, everybody. โคราช everybody. ปาด ถามภาษาอีสานบ่มีผู้ใดตอบถืก บัด โอ้ ภาษาอังกฤษแล้ว โอ้ คนโคราชเขาเอาภาษาอังกฤษกันตัวนี้ Yep. Yo. อ่าฮะ อ่าฮะ Everybody. Woo. Yo. อ้ายก็พอเข้าใจอยู่ดอก แต่ก็ทักไปหยอกพอได้แก้เหงา ว่ากันหน้าตาบ่ผ่าน เป็นได้แค่ผู้ติดตามเขา ได้กดไลค์คอมเมนต์ให้เจ้า ส่ำนี้ก็เอาได้แก้เหงาในใจ โอ้ สาสำหน่อย เสื้ออ้ายก็หมดแล้วเว้ย โอ้ เสียใจด้วยวะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณแดนเซอร์กิตติมศักดิ์ เสื้อสีชมพูหน่อยนำเด้อ ขอบคุณนะครับ เอาอย่าไป Right, everybody, come on. เฮ้ย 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 อ่ะ ตอนนี้โคราชช่วยหน่อยเร็ว หน้าตา อ้ายก็พอ แสดงว่าเขาร้องบ่ได้ แต่ก็ทักไปหยอกพอได้แก้เหงา อีกที อีกที กันนะ เป็นได้แค่ผู้ติดตามเขา ได้กดไลค์คอมเมนต์ให้เจ้า ส่ำนี้ก็เอาได้แก้เหงาในใจ หน้าตาบ่ผ่าน เจ้าเลยอ่านก็เจ้าบ่ตอบ อ้ายก็พอเข้าใจอยู่ดอก แต่ก็ทักไปหยอกพอได้แก้เหงา กันหน้าตาบ่ผ่าน เป็นได้แค่ผู้ติดตามเขา ได้กดไลค์คอมเมนต์ให้เจ้า ส่ำนี้ก็เอาได้แก้เหงาในใจ กันหน้าตาบ่ผ่าน เป็นได้แค่ผู้ติดตามเขา ได้กดไลค์หัวใจให้เจ้า ส่ำนี้ก็เอาได้แก้เหงาหัวใจ ชาตินี้ได้แค่เบิ่งก็เอา ย้อนว่าเฮาหน้าตาบ่ดี เฮ้ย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  ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ด อ้าว ขอบคุณครับ ฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงก่อนที่จะเป็นผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยนะครับ ภาคแรกก็คือเพลงหน้าตาบ่ผ่านนี่แหละนะครับผม ขอบคุณสาวน้อย มหัศจรรย์ คันเป็นอาหารก็เอิ้นว่าของเหลือ เป็นเหยื่ออาชญากรรมทางความรู้สึก บ่แม่นว่าปึกที่ยอมได้สุอย่าง ทั้งที่เป็นกลางขวางทางของคนฮักกัน ก็ย้อนว่าฮักคำเดียวเท่านั้น มาฮอดทางตันกับบ่สา สถานะความฮักสองเฮา ให้มันเป็นขี้เถ้านับจากวันนี้ ให้ถิ่มไปสาความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีให้กัน ว่าจังใด บ่ฮักก็เซาเถาะ ไปต่อบ่ได้ก็พอส่ำนี้นั่นล่ะ อย่ามาแกล้งเฮ็ดเป็นโจกตา คันว่าเมิดค่าต่อใจแล้ว บ่ฮักก็เซาเถาะ เซาซา คันอยู่ต่อไปเราคือฝืนทนกับพอละ ถ้าฮักกันต่อแล้วมีแต่น้ำตา จักฮักภาษาอีหยัง คันบ่เห็นค่าไป ถ้าเขาบ่ฮักก็กลับมาฮักเจ้าของเด้อ สถานะความฮักสองเฮาให้มันเป็นขี้เถ้านับจากวันนี้ ให้ถิ่มไปสาความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีให้กัน บ่ฮัก เซา เศร้า ไปต่อบ่ได้กับเขาส่ำนี้นั่นล่ะ อย่ามาแกล้งเฮ็ดเป็นโจกตา คันว่าเมิดค่าต่อใจแล้ว บ่ฮักก็เซาเถาะ เซาซะ คันอยู่ต่อไปแล้วคือฝืนทนกับเขาลา ถ้าฮักกันต่อแล้วมีแต่น้ำตา จักฮักภาษาอีหยัง โอ้ บ่ ไปต่อ อย่ามาแกล้งเฮ็ดเป็นโจกตา คันว่าเบิดค่าต่อใจแล้ว บ่ฮักก็เซาเถาะ เซาซะ คันอยู่ต่อไปแล้วคือฝืนทนกับเขาลา ถ้าฮักกันต่อแล้วมีแต่น้ำตา จักฮักภาษาอีหยัง คันบ่เห็นทางไป
ร้านที่สดๆ
ใช่
แล้วก็ทำคุณภาพเราควบคุมด้วย
ใช่ ทำสดใหม่อร่อยทุกร้านแน่นอน โดนัทกุ้งก็มีทอดร้อนๆ ตลอดเลย ชุดละ 60 บาท
60 บาท
เออ แล้วก็รับคนละครึ่งด้วย
อ๋อ